สวัสดีตอนเช้า วันนี้เรามาดูน้ำ ที่เราเปิดไว้เมื่อวานเนี่ย ตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มบิ้งแล้ว ใกล้เต็มแล้ว เดี๋ยวเราเปิดอีกอีกช่องหนึ่ง อันที่เราเปิดไว้ น้ำมันมาน้อยกว่าเมื่อวานแล้ว เมื่อวานน้ำแรงกว่านี้ ตอนนี้เพราะว่าน้ำในบิ้งนี้ก็เริ่ม จะแห้งแล้ว พอเปิดแรงมาก เดี๋ยวเราไปเปิดอีกบิ้งหนึ่งกัน บิ้งตรงนู้น ไป เดี๋ยวเราขุดตรงนี้เลยเพราะว่ามันแคบหน่อย จะได้ขุดไม่ไม่ไม่ไกลมาก หลังจากเราเปิดเปิดตรงนี้เสร็จ หลังจากเราเปิดน้ำเสร็จ เมื่อกี้เราไปขุด ตรงหัวร่องมันให้มันมีน้ำไหลไปได้สะดวก อันนี้เราเปิดไปเสร็จแล้ว เอาผ้ายาง รองไว้เพราะว่าไม่ให้น้ำมันเซาะดินคะนาที่เราเพิ่ง ทำคะนาใหม่มันพัง แล้วเวลาปิดน้ำเราใช้ถุงนู้นมาวางมันก็อยู่เลย ตอนนี้ผ้ายางมัน เปิดเปิดหน่อย เราปิดกับน้ำจะได้ไม่ลอดไป ให้น้ำมันผ่านข้างบนอย่างเดียว ตอนแรกๆน้ำก็ไหลแรงอยู่ ไปแล้วไปไกลแล้ว นู่นก็ไปนู่นแล้ว ก็ค่อยมาดูใหม่ที เที่ยงเที่ยงเดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งว่ามัน ได้ถึงไหนแล้ว โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูข้าวอีกแปลงหนึ่งจะเกี่ยววันนี้ ข้าว ไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง ว่าจะเกี่ยววันนี้แล้วแหละ ตอนนี้ก็มาดูข้าว อีกแปลงหนึ่งที่ จะเกี่ยววันนี้ ก็ยังปกติดีอยู่นะก็ เกี่ยวได้แล้วแหละ โอเคเดี๋ยวก็ กลับบ้านก่อน เพราะวันนี้มีต้องไปซื้อเหล็กซีไลน์ มาติดฝ้า ทำบ้าน ต้องมาซื้อของให้เขาก่อน โอเค แค่นี้กลับบ้านก่อน